แล้วก็อันที่ 3 นี่ทุกคนน่าจะรอคอยอันนี้มากที่สุดนะ เกี่ยวกับ emote นี้นะครับ เป็น emote ฉลามน้อยเป็นขี่ฉลามแบบนี้เลย ดูดิ โอ้โห แล้วฉลามดำดินด้วยนะเฟี้ยวเลยครับผม emote นี้ นะครับ
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
สวัสดีทุกๆคนด้วยเลยนะครับผมนะอยู่กับ Evade เช่นเคยฮะและนี่ก็คือ leak หลุด spoil ของ Summer Event ของ Evade นั่นเองครับผมทุกๆคน เราตื่นเต้นมากเลยนะครับผมที่ leak หลุดมาในวันนี้นะทุกๆคนแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอาจจะเป็นของจริงหรือจะเป็นของปลอมก็ได้นะทุกๆคนแล้วแต่ใครจะมองนะครับว่ามันจะเป็นของจริงหรือของปลอมนะทุกๆคนอาจจะเอาเข้ามาในเกมจริงๆหรือว่าอาจจะไม่เข้ามาเลยก็ได้นะฮะทุกๆคนนะครับอันนี้ก็คือมัน leak หลุดมานั่นเองนะโอเคนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องอยากไปดูแล้วนะครับไปรับชมกันเลยฮะโอเคมาดูรูปแรกกันครับนี่กับเซตใต้ทะเลครับผมอุ้ยแล้วดูดิแล้วเซตใต้ทะเลแบบนี้คือสวยมากบอกได้เลยใครชอบเปลือกหอยปะการังอะไรอย่างงี้บอกได้เลยว่าเซตนี้ก็สวยจัดนะทุกๆคนนี่อาจจะเป็นเซตแรกเลยที่แบบว่าเขาเอาได้แบบเอาธีมเซตใต้ทะเลมานะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นของจริงเนี่ยบอกได้เลยว่าน่าจัดมากๆเลยครับในรูปนี้มีอะไรบ้างนะทุกๆคนที่เห็นเด่นชัดเลยคือนะครับกำแพงนะครับ skin กำแพงแล้วก็มี skin โอ้โหอันนี้คือ skin อะไรวะเนี่ยทุกคนอาจจะเป็น jump pad หรือเปล่าครับอันนั้นอ่ะ แล้วก็มีเสาไฟป่ะเนี่ยแท่งไฟ หรืออาจจะเป็นกำแพงก็ได้นะทุกคนอันนี้ก็เป็นไปได้หลายอย่างนะครับแล้วก็ที่เห็นนี่คือมีเอฟเฟกต์หัวนะครับผมเอฟเฟกต์หัวตรงบนหัวเนี่ยก็จะเป็นปลาแบบใต้ทะเลลึกนะทุกคนโหรูปน่ากลัวมาก <laughs> โอ้โห แล้วก็อันนี้นะครับผมข้างหลังนี้อันนี้คืออะไรเป็น skin กระเป๋าใช่ไหมอันนี้นะครับเป็นไอติมนะครับไอติมโบโบนะครับที่มันกำลังละลายอยู่นะฮะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็น teleport นะครับผมเป็น skin teleport แล้วก็อันนี้คือ skin เสาไฟอ๋ออันนี้คือ skin เสาไฟตั้งนะอันนี้เป็นประภาคารเป็นประภาคารนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะกับระเบิดนะอันนี้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะอันนี้ นะเป็นรูปร่างอันเนี้ยรูปร่างไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนี้ก็จะเป็น skin speed pad นะทุกคนนะครับอันนี้คือจบในเซตนี้นะครับผมยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ทุกคนมี ด่านด้วยด่านใหม่คิดว่าน่าจะเป็นด่านใหม่นี่เลยอันนี้คือเป็นด่านที่คิดว่าน่าจะเป็นด่านใหม่ที่เขากำลังจะเอาเข้ามานี่นะฮะเหมือนจะเอาด่าน Crossroad รวมกับด่าน Water Park นะครับก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะทุกๆคนโคตรเฟี้ยวนะครับผมนะแบบว่ามันมีจุดเล่นจุดเด้งอะไรเยอะมากนะครับประมาณนี้ทุกๆคนเป็นแบบว่าเป็นสวนน้ำนะครับผมกลางเกาะตอนเย็นนะครับนี่เลย โอ้แล้วมีบ้านด้วยนะน่ะ เนี่ยด้านข้างเนี่ยมีบ้านด้วยนะครับ ในนี้จะเป็น2โซนนะครับผมเป็นโซนกินข้าวโซนพักผ่อนและอันนี้คือก็เป็นสวนสนุกเลยนะครับทุกๆคนประมาณนี้นะครับผมสำหรับด่านใหม่นะครับผมแล้วก็อีกรูปมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆคน แบบนี้นะครับเดี๋ยวจบที่ด่านแล้วนะครับผมไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่คือ emote นะฮะ นี่เลยต่อไปเป็น emote นะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นธีมเดียวกันกับ summer นะทุกๆคนโอ้มี3 emote นะนี่ครับมี3 emote อันแรกเนี่ยจะเป็น คนขายน้ำนะครับผมเป็นคนขายน้ำชื่อ emote ว่าเลมอนอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน นะครับมันตัวหนังสือเล็กมากอ่ะอ่านไม่ออกเลยแล้วก็อันที่2นะครับผมเป็น เล่นเป็ดในสระน้ำเล็กนะครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะอันนี้อยากได้มากนะครับแล้วก็อันที่3นี่ทุกคนน่าจะรอคอยอันนี้มากที่สุดนะเกี่ยวกับ emote นี้นะครับเป็น emote ฉลามน้อยเป็นขี่ฉลามแบบนี้เลย ดูดิ โอ้โห แล้วฉลามดำดินด้วยนะเฟี้ยวเลยครับผม emote นี้ นะครับหลายคนน่าจะอยากได้อันนี้มากที่สุดแล้วอันนี้ก็ลุงก็ส่วนตัวลุงว่าก็น่ารักดีครับอันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะสำหรับ emote นะครับแล้วก็ด่านแล้วก็ skin เซต skin ใหม่นะครับที่มัน leak หลุดออกมานี้แต่ก็อย่าไปเชื่อเยอะเลยนะครับว่ามันเป็นของ Official หรือเปล่าอาจจะเป็น fan-made ซะด้วยซ้ำนะครับผมนะทุกๆคนก็อย่าไปเชื่อเยอะกันนะฮะอะไรยังไงทาง Official อัปเดตหรือมา confirm แล้วว่ามันเป็นของจริงนะครับลุงก็จะออกมาทำคลิปอีกนะทุกๆคนนะครับผมก็อันนี้คือรับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยนะครับผมนะลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับน่าจะเป็น leak อะไรหรือจะเกี่ยวกับ summer นี้อีกนะครับผมก็ไว้รับชมเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ